เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเย
อะไรวะโจ๊ก ไปโดนอะไรมาวะฮะโดนนักเรียนลุมตื้บเหรอบอกมาเลยเดี๋ยวให้เอกเคลียร์ให้
เดี๋ยวก่อนที่พี่เอกจะเคลียร์มาให้แอปก่อนปลอบใจก่อนมามา
น้องรักแหมไอ้โจ๊กเป็นอะไรวะ
มัน มันอยู่ข้างข้างนอกข้างนอก
นี่กาก้าบารักโอบามาคนหนีคดี มันก็อยู่นอกกันทั้งนั้นแหละไอ้โจ๊ก
บ้าเหรอ
มันไม่ใช่คนอ่ะมันไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนอุโมงค์ยักษ์ป้ายรถเมล์ตัวกินไก่ไม่ใช่คนอะไรวะเฮ้ยเคลียร์หน่อยดิ
อะไรอ่ะ
มันมีแต่หัวมีแต่หัว
มีแต่หัว อะไรอะคะพี่โจ๊กมีแต่หัว หัวเผือกหัวมันหัวเข่ามันก็หัวทั้งนั้นนะคะพี่โจ๊ก
แอปเยอะไปแล้วค่ะเยอะไปแล้ว
จบมานี่เลยตั้งใจมานี่มานี่ตั้งใจตั้งสติมานั่งข้างพี่นะหายใจเข้าลึกๆลึกๆแล้วพูดออกมา พูด บอกกับพี่สิ พี่แก้ไขให้ได้ พูดมา
หายใจออกได้ยังหายใจออกได้ยัง
เออได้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  โอ้ย
เหม็นแทน
อะไรมาเนี่ยเฮ้ย
ดีขึ้นหรือยังอะพี่โจ๊กตกลงว่าพี่โจ๊กเจออะไรมาหรอคะพี่โจ๊กเจออะไรมาหรอพี่โจ๊กบอกน้องแอฟค่ะ
พี่เจอพี่
อ้าวพวกเรา ไปแล้วไปแล้วไปไปซ้อมกันดีกว่าแม่
พี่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 
อะไรของแก
นี่ไอ้โจ๊กเละทำไมเนี่ยฮะเป็นอะไรทำหน้าอย่างแกเห็นผีอย่างนั้นแหละ
อย่าว่ะ
โอ้โหคุณมิ้งครับ ผีเลยจะสวยขนาดนี้ครับคุณมิ้งกินอะไรมาครับวันนี้ทำไมสวยสวย
กินไส้กินครี
กินไส้กินคลีด้วยเหรอ
โอ๊ย ทำไมป่านนี้คุณไตยังไม่มาทำงานนะ อุ้ยเอางี้เดี๋ยวจิบไปตามคุณไตดีกว่า
อุ้ยเจ๊ไปคนเดียวอันตรายเดี๋ยวเล็บไปด้วย
ยศ นึกว่าฉันไม่รู้หรือไงฮะว่าพวกเธอไม่อยากไปบริจาคเลือด
อ๋อ คุณจีนอ่ะ ก็จิ๋มกลัวเข็ม นี่คะ คุณจิ๋มไม่กลัวคะ
กลัว นี่จะทำไงได้อะในเมื่อธนาคารเลือดเขาก็ขอความร่วมมือมาฉันก็เอาชื่อทุกคนอะเขียนไปหมดแล้วว่าจะไปอะ
นี่พูดเองเออเองตลอดขนาดทำบุญยังเผด็จการเลยแก
เจ๊จิ๋ม
จิมบอกว่าคุณจีนเป็นคนจิตใจกว้างขวางเหมือนกับแม่น้ำฮวงโหคงอยากให้ทุกคนได้บุญกันนั่นแหละ คุณไตคงไม่ปฏิเสธหรอกค่ะคุณจีน
เฮ้ย ขอโทษนะครับนี่ไนท์ซาฟารีหรือเปล่าครับ มีน้องมูมูหรือเปล่าครับ เออเออขอโทษด้วยนะครับที่มาทำงานสายอะครับคือผมไม่ค่อยสบาย ผมว่าวันนี้จะ <coughs> คงไป
นี่ หวังว่านี่คงไม่ใช่ข้ออ้างนะที่จะไม่ยอมไปบริจาคเลือดเนี่ยฮะ
ไปสิครับแต่ตอนนี้ผม อุ้ย ปวดปัสสาวะครับ
ไม่ได้ หยุด และนี่ก็คงไม่ใช่ข้ออ้างใช่ไหม กลับมา ทุกคนต้องไปบริจาคเลือดเข้าใจไหม
จริงนะ
แค่นี้กลัวไม่ได้ เอาออกซะบ้างเหอะเจ๊จิ๋ม
ตีจ้ะ
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ แต่เกียรติแต่กายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน
เออเอ้ยจะเลิกซ้อมแค่นี้ก่อนนะเว้ยเฮ้ยกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
เฮ้ยเนี่ยบ้านแก ไอ้โจ๊กก็เป็นไรวะดูโลกๆไงไม่รู้แกเหนื่อยปะวะไม่ไหวก็บอกดิ
โอ้ใช่ใช่ใช่นี่เนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย นี่โยกจนคอจะหลุดอยู่แล้วเนี่ยปวดคอเลย
เอ้ยคอจะหลุด
อะไรของแกโจ๊กคุณวิ่งปวดคอเหรอครับงั้นเดี๋ยวผมไปเอายาแก้ปวดให้นะคุณวิ่งจะได้หายนะโอ้เป็นห่วง
อืมเดี๋ยวแอปไปดื่มน้ำปัสสาวะด้วยดีกว่า
ดีมากพี่ก็ไปแอบดูแอปอีกทีหนึ่ง
งั้นแอปไม่ปัสสาวะแล้วดีกว่าเดี๋ยวอีพี่เมนแอบดู
เอางี้เดี๋ยวฉันปัสสาวะเองแล้วเดี๋ยวแกแอบดูฉัน
โอเค
อ้าว เออนี่ อะไรเนี่ยฮะ นี่เป็นอะไร ก็บอกอยู่เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งบอกอยู่เนี่ยว่าปวดคอมาดูให้หน่อยคอจะหลุดอยู่แล้วเนี่ย
ที่ ที่บอกว่าคอจะหลุดเนี่ย เธอหมายถึงเธอเธอจะถอดหัวใช่ไหมอะ
เธอถอดหัวอะไรเหรอ
ถอดถอด
อะไร
บอกแล้วให้แอบดูฉันปัสสาวะแกก็ไม่ดูอ่ะคุณวิ้งครับอันนี้ยานะครับอันนี้น้ำนะครับ
ได้ค่ะ
กินน้ำไม่เยอะนะครับจะได้หาย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
อืม
เอ้ย โอเค
ดีใช่ไหมดีใช่ไหม
ชุ่มคอชุ่มคอชุ่มคอแน่นอนให้มาดิเฮ้ยน้ำเหลือพี่ชอบกินอีกอย่างหนึ่งนะพี่มีโอกาสได้ประกบปากกับคุณวิงด้วย
ไม่ได้ น้ำลายน้ำลาย
น้ำลายยังไงพี่จะกินไม่เกี่ยวเลย อยากกินพี่จะ พี่จะกิน
เต็มหน้าเลย พี่โจ๊ก
อยู่กันเต็มเลยนะครับ <laughs> คือ ไปรถแยกคันกันก็ได้นะครับไม่ต้องไปคันเดียวกันก็ได้
ไม่ไปคันเดียวกันนี่แหละเดี๋ยวก็มีใครหนีไปอีกออก ไปได้แล้วปะ
โอ้ย โอ้โห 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 โอ้
พี่ต้เป็นไร
โอ้
โอ้ตายแล้วตายแล้วค่ะอาการปวดท้องเฉียบพลันแบบนี้เนี่ยจากประสบการณ์ของเจ๊จิ๋มแล้วได้แสดงว่า ต้องเป็นไส้ติ่งอักเสบเฉียบพลันชัวร์ค่ะต้องผ่าตัดค่ะเดี๋ยวนี้เลยขอมีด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  ใช้ได้ใช้ได้ ตรงนี้ค่ะถอดจะถอด
เดี๋ยวเจ๊จิ๋ม ไปผ่าตัดต่อที่โรงพยาบาลปะจะได้บริจาคทั้งไส้ติ่งแล้วก็เลือดไปพร้อมๆกันเลย
ใจ หายเป็นเป็ดทิ้งเลยไม่เป็นไรไส้ติ่ง
มีใครปวดอะไรอีกไหมคะ นี่ในไต ยอมรับมาเลยนะว่านายกลัวเข็ม
โดนมากเลยครับ คุณจีรู้ไหมครับ ว่าตอนเด็กๆเนี่ย ผมถูกแทงก้น เข็มฉีดยา มันก็เลยเป็นความกลัวที่อยู่ในก้นบึ้งของหัวใจของผม ทีนี้ผมไม่ต้องไปบริจาคเลือดแล้วใช่ไหมครับ
ต้องไป หมดหรือยัง
ยังไม่หมดครับ คุณจีนเคยได้ยินไหมครับ ที่เขาว่ากลัวจนฉี่ราดเป็นยังไงอ่ะ
เคย
ผมเป็นอยู่ครับ
นายใจ หยุด สองคนแล้วน่ะเข้ามา ทีเผลอตลอดเลยนะเข้าไปเลย ไม่ให้ไปตายสักหน่อย ไปนะ
จะทานแล้วนะคะ อะไรเนี่ยฮะ
โอ้โอ้โอ้วิงวิงเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง